ช่วงนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะ ท้องฟ้างามงาม คือฝนสิตกนั่นล่ะพี่น้อง ก็สินอนก็นอนบ่หลับ กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาและจ้า มื้อนี้ มาสวัสดีผู้เดียวจ้าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่สิเอานาฬิกาให้เบิ่งจ้า ตอนนี้มันก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเนาะจ้า สี่ทุ่มครึ่งแล้วลูกๆก็พากันหลับแล้ว สาวแหล่ก็เลยว่า ในช่วงที่ลูกหลับสาวแหล่ก็เลยสิมาปลูกสตรอเบอรี่อีก บางท่านอาจสิสงสัยว่าเอ้า หรือว่าปลูกแล้วแล้วบ่แม่นบ่สาวแหล่ที่จริงน่ะปลูกแล้วแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะสาวแหล่อัดคลิปตอนสี่ทุ่มแล้วก็ เอ่อเป็นวันศุกร์วันที่พ่อน้องเอเอลิน่ามาหาลูกเพิ่นก็เลยได้เอาเบี้ยสตรอเบอรี่มาให้สาวแหล่อีก ซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นขอเอ่อสตรอเบอรี่ซุมที่อยู่ในกระถางนี่ว่าซั่นเพราะว่าเวลาเพิ่นย้ายบ้านใหม่ เพิ่นก็สิได้เอาสตรอเบอรี่ซุมนี้ไปตั้งไว้เอ่ออยู่เรือนเพิ่น เพราะก็สิให้เพิ่นเอาเบี้ยที่อยู่บ้านเก่านี่ไปปลูกอยู่บ้านใหม่น่ะ เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เคยปลูกเพิ่นก็เลยขอสาวแหล่ มันก็สิมีอยู่ทั้งเบิดก็สิ สี่เนาะ ในกระถางนี่สี่กระถางซึ่งกำลังออกดอกกำลังจับหน่วยจ้ะ แล้วก็อยู่ในนี่อีก ห้าก็สิเป็นเก้าเนาะ เป็นเก้าต้นกำลังงามอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นขอได้บ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาไปฟรีดอกว่าซั่นเพิ่นก็สิเอา เบี้ยซุมนี้มา มาแลกมาฝาก ให้สาวแหล่ปลูกเอาใหม่ว่าซั่น สามถุงเนาะมันก็หลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าเวลาน้องเอลิน่าไปเล่นนำเพิ่นจั่งซี้สตรอเบอรี่ซุมนี้มัน สุกเพิ่นก็สิได้เอาให้ลูกกินนำ เพิ่นว่าในเมื่อเพิ่นบอกจั่งซั้นสาวแหล่ก็เอาให้เนาะเพราะว่าถึงเราสิเลิกกันแล้วถึงเราสิเลิกรากันแล้วแต่ว่า สานสัมพันธ์ดีดีน่ะต่อกันน่ะมันดีแล้วเพราะว่าลูกเรามันค่อยสิบ่มีปมมันค่อยสิ มีความรู้สึกว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ ถึงถึงเฮาสิเลิกกันแล้วก็ช่าง แต่อีกอย่างหนึ่งเฮาอยู่ต่างแดน เฮาสิ <laughs> สร้างศัตรูหลายก็บ่ได้พี่น้องเฮาต้องสร้างมิตรไปก่อน <laughs> เว้าโดนบ่ได้จ้ะพี่น้องมาเฮาไปปลูกเลยจ้ะ ซึ่งปลูกซะแรกก็สิบ่ปลูก หม้องนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่าดินมันแข็งเนาะสตรอเบอรี่ก็บ่ค่อยงามปานใด สาวแรกก็เลยว่าสิไปปลูกหม้องนั้น ซึ่งขุดหลุมไว้แล้วแต่ว่าก็ขุดบ่ได้หลายและดินก็ดีนำ พู้นน่ะพี่น้อง <laughs> สี่ทุ่มครึ่งอยู่นอร์เวย์ ช่วงนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะ ท้องฟ้างามงาม คือฝนสิตกนั่นล่ะพี่น้อง คันสินอนก็นอนบ่หลับ <laughs> ตอนนี้ก็ปลูกได้สองแถวนะจ๊ะ สาวแหล่สิเอาไว้ก่อน ถ้าปลูกใหม่มื้ออื่น เพราะว่ามันก็เดิกแล้วเนาะ แล้วยุงมันก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตะเว็นก็ยังทันได้ตกอยู่ โอ้ ใกล้แล้วพี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ปลูกทางนี้มันบ่งามนะ มันบ่ค่อยงามเนาะ เพราะว่าดินมัน มันแข็ง แต่ว่าหม้องใหม่ที่สาวแหล่ไปปลูก มื้อนี้นะ ปลูกเมื่อกี้นี่ ดินมันงามอยู่จ้ะ ซุมนี้ก็สิได้เอาให้พ่อน้องเอลินาเนาะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นขอมา เราก็ต้องเอาให้เพิ่นเนาะ กำลังงาม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศช่วงสี่ทุ่มครึ่งช่วงห้าทุ่มของนอร์เวย์มาฝากพี่น้องช่วงตะวัน โอ้ตะวันว่าซั่น ช่วงตะเว็นทันได้ตกดินเนาะ กับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆคือปลูกสตรอเบอรี่ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่ด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เว้าแฮงบ่ได้พี่น้องย้านลูกตื่น <laughs> นะ เฮ็ดจั่งใดสินอนหลับเนาะพี่น้อง <laughs>